เสียงไก่ดังเยอะดังเยอะ ตอกไข่จ้ะ 1 ฟอง 2 ฟอง 3 ฟอง 4 ฟอง 5 ฟอง วันนี้เราทำ5 ฟองจ้ะ อันนี้ใบเตย แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวจ้ะ น้ำตาลปี๊บพี่น้อง อันนี้ถ้วยตวง ครึ่งนะจ๊ะ 1 ถ้วยตวง คั้นจ้ะพี่น้อง คั้นเลยจ้า นี่จ้ะ คั้นให้เข้ากันให้น้ำตาลมันละลายด้วยจ้ะ เอาใบตอง เราเอาใบเตยคั้นด้วย มันจะได้หอมๆ จะไม่มีคาวไข่นะคะ อันนี้คือสังขยาฟักทอง แบบถาดนะจ๊ะ แบบหั่นนะคะนี่ ฟักทอง อันนี้3 ถ้วยตวงพูนๆจ้ะ แล้วก็มีเกลือ ครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำกะทิ น้ำกะทิก็3 ถ้วยตวง น้ำตาลมะพร้าว 1 ถ้วยตวงครึ่ง ไข่5 ฟอง แล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชานะจ๊ะ กะทิจ้ะพี่น้อง ใส่กะทินะคะ ทีนี้เราก็กรองก่อนนะคะ เราต้องกรองเพื่อเอา น้ำตาลหรือว่า อาจจะมีเศษเปลือกไข่ ปนนะคะ น้ำตาลก็จะละลายไม่หมดเราก็จะกรอง เอาค่ะ กรองออก เดี๋ยวเราไปจ้า ซึงที่เราจะนึ่งขนมเราต้อง วอร์มก่อนนะคะ ให้ถาดมันร้อน ขั้นตอนแรกเราเอา ฟักทองลงไปก่อนครึ่งนึงค่ะ กระจายกระจายในถาดนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง กระจายกระจายในถาดค่ะ แล้วเราก็สังขยาเราเทลงไปเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยฟักทองที่เหลือ ไม่ต้องกลัวมันฟักทองเราจะ อยู่ข้างล่างนะจ๊ะ เขาจะลอยตัวขึ้นมาเองจ้ะ ฟักทองที่มัน ชี้ขึ้นมา ลงไป ถูกน้ำกะทิของเราน้ำสังขยาของเรามันจะได้สวยๆเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะนึ่งไว้ประมาณ30 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สุกแล้วจ้ะสังขยาของเรา เปิดออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ เขาจะฟูๆ เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เย็นก่อนให้เขายุบตัวลงนะคะ นี่จ้า ได้แล้วค่ะ สังขยาฟักทอง สุกแล้วเย็นแล้วตัดจ้ะ
แม่ครับ
ใช้มีดธรรมดาตัดนะคะ ไม่
นั่นแบบตามสวยแล้ว
มีที่ตัด น้องกัปตันตื่นแล้วเหรอครับ วันนี้น้องกัปตันอยู่บ้านด้วยจ้า
น้องตัดลูก
น้องกัปตันไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้
เอาไหน
ไม่มีที่ตัดใช้มีดธรรมดาตัดนะจ๊ะ
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
ไม่รู้ว่า
หนูเอาไหน
จะออกมาสวยหรือเปล่านะคะ
ยายจะเอาให้ ยายจะตัด
นี่จ้ะ อะไรเหรอ
เอา
ของเล่น น้องกัปตันจะเล่นของเล่นค่ะ นี่จ้า
อันไม่ฝุ่นอยู่
สังขยาฟักทอง
อันไม่ฝุ่นอยู่
มันมีฝุ่นอยู่
ไหนอ๋อมีฝุ่นอยู่เหรออะไรจะไปดูสิ
สังขยาฟักทองจ้ะเป็นถาด
มายายจะ
อันนี้ลองทำดูนะคะ อันนี้สูตรง่ายๆ ทำกินดูค่ะ ถ้าอร่อยก็จะทำเป็นอาชีพขายก็ได้นะจ๊ะ จะทำเป็นอาชีพขายก็ได้นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ หน้าตา ทำกินได้ทำขายดีจ้า สังขยาฟักทองสูตรง่ายๆ ทำรวดเร็ว ชิมดูแล้วค่ะ รสชาติไม่หวานมากนะคะ สูตรนี้ ถ้าใครชอบหวานมากก็เพิ่มน้ำตาลนะคะ สูตรนี้ไม่หวานมากค่ะ สังขยาฟักทองแบบถาด ทำกินได้ทำขายก็ได้ ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้MAMA TUK CHANNEL ก็เอาเมนูขนมหวานสังขยาฟักทองแบบถาดมาฝากกันจ้า อย่าลืมนะคะ ชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งติดตามให้MAMA TUK CHANNEL ด้วยนะคะ
ดูหน้า
เจอกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย